สวัสดีครับ ISUZU ต้องบิวเพจนี้นะครับ ช่วยกดติดตามกันด้วยนะครับ เราจะมีสาระดีๆมาคุยกัน วันนี้เราจะมาคุยเรื่องตัวนี้ครับเจ้ามิวนะครับ All New Mu X นะครับ ตัวนี้วันนี้เราจะดูฟังก์ชันของการสะท้อนหน้าจอนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Elegant นะครับ ที่ผมกำลัง present อยู่นะครับ Elegant ก็มีทั้ง หนึ่งจุดเก้า และก็ สามพัน นะครับ การสะท้อนหน้าจอของเรา วันนี้เราสะท้อนโดยไม่ต้องสตาร์ทรถนะครับ ก็คือใช้กุญแจออกมา แล้วก็กดหนึ่งครั้งระบบ เอ ซี ซี ทำงานนะครับ แล้วก็กดครั้งที่สองเป็น switch on คือการตรวจวัดมาตรนะครับ แล้วตีกลับนะครับ หน้าจอก็จะเปิดให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้การสะท้อนหน้าจอคืออะไร การสะท้อนหน้าจอจะมีสองระบบของตัว โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังก์ชันระบบการสะท้อนหน้าจอนะครับ หรือ Apple CarPlay นะครับ กับระบบ iOS นะฮะ ตัวนี้ผมจะเข้ามาที่เปิด Wi-Fi นะครับ เปิด Bluetooth นะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้ามาที่นี่นะครับ ระบบแล้วก็มาตั้งค่านะครับ ปึ๊บปึ๊บเข้ามาที่ Bluetooth แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์ ค้นหาอุปกรณ์ของผมนะครับ อ่าคืออันนี้นี่คือของ iPhone นะ ก็จะเป็นการจับคู่ก่อนนะครับ อันดับแรก จับคู่เสร็จของผมก็จะฟ้องจับคู่แล้วก็จับคู่นะครับ แล้วก็ถามระบบอนุญาต Apple CarPlay ไหม ก็จะอนุญาตนะครับ เสร็จแล้วเรากลับไปที่ระบบนะครับ เช็คก่อนอันดับแรก Wi-Fi เราเปิด Miracast หรือยัง เปิดแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็การแสดงผล เอฟเฟกต์พื้นหลังก็เข้าระบบเลย เข้ามาที่ Apple นะครับ อ่า ตัวนี้ของเราโปรดตรวจสอบการจับคู่ให้สำเร็จนะครับ ทีนี้ล่ะของเรานี่ก็จะกดคำว่าใช้ CarPlay นะครับ ตัวนี้ปึ๊บ มีการเชื่อมต่อเกิดขึ้นนะครับ นี่ก็จะเชื่อมแล้ว ก็จะสะท้อนหน้าจออย่างนี้นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้เราก็สิ้นสุดภารกิจไปอีกหนึ่งอย่างแล้วนะครับ กับการสะท้อนหน้าจอ ลองดูนะครับ เคล็ดลับง่ายๆกับ ISUZU นะครับ ส่วนคนไหนชอบใจช่วยติดตามให้กำลังใจบิวด้วยนะครับ กับเพจ ISUZU ต้องบิวนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ